ครับบรรยากาศเราไปดูบรรยากาศวันการเข้าชมเรือวันแรกของประชาชนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจความสวยงามของเรืออิตาลีเป็นจำนวนมากครับ วันนี้ครับเป็นวันแรกที่ได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวขึ้นชมเรืออเมริโกเวสปุชชีเรือใบสัญชาติอิตาลีที่ได้รับฉายาว่าเป็นเรือใบที่สวยงามที่สุดในโลก ซึ่งได้เดินทางมาจากเมืองเบลาวันประเทศอินโดนีเซีย หลังจากเดินทางมาแล้วรอบโลกครับและจะจอดให้ประชาชนนักท่องเที่ยว เข้าชมความสวยงามไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ โดยเมื่อวานนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมารอขึ้นเรือเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัว และจากการพูดคุยหลายคนตั้งใจจะมาเก็บภาพความประทับใจกลับไปอวดคนที่บ้าน และเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่ง ได้ขึ้นมาชมความสวยงามกับเรือลำนี้ครับ
ครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้ดูเรือแบบนี้เหมือนกับ รู้มาว่า ปีหน้าอาจจะเป็นปีสุดท้ายที่เรือลำนี้เขาจะล่องทะเลนะคะ
โอกาสดีที่ได้เปิดให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าเยี่ยมชมเรือทหารที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของอิตาลีซึ่งโดยปกติแล้วเรือของ ทางการทหารเนี่ยเขาไม่ค่อยเปิดให้กับคนภายนอกได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็คือมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอายุยืนเนี่ย เป็นร้อยปีเลยซึ่งเป็นเรือที่เก่ามากแล้วก็ทหารเรือของอิตาลีเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือเขาอัธยาศัยดีมาก
2,600 ตารางเมตร ความยาวโดยรวม 101 เมตร โครงเรือและลวดลายนะคะ แกะสลักได้รับการออกแบบอย่างประณีตและสง่างาม ผสมผสานความคลาสสิกและความอลังการอย่างลงตัว ซึ่งดึงดูดสายตาของผู้คนได้เป็นอย่างดี นอกจากมีทหารเรืออิตาลีนะคะ โดยสารมาด้วยกว่า 150 นาย ยังมีนักเรียนนายเรือไทยอีก 8 นาย และครูพี่เลี้ยง 2 นาย ที่เดินทางมาร่วมฝึกกับเรือลำนี้ด้วยค่ะ
I was saying this. The call to Phuket represents the moment, the strong moment of a very close friendship between our two countries. Italy and Thailand are friends now for over 156 years. And the call to Phuket is one of the most requested by us and by the crew.
สำหรับการเดินทางมาครั้งนี้นะคะ ที่เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทาง เพราะลูกเรือมีความชื่นชอบภูเก็ตเป็นพิเศษ ที่สำคัญในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ หรือวันพรุ่งนี้มีการจัดงานกาล่าดินเนอร์ซึ่งจะมีคณะทูตมาร่วมงาน พร้อมกับชมแฟชั่นโชว์ อีกทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและอิตาลีที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 156 ปีค่ะ
และสำหรับใครที่อยากสัมผัสความงดงามและยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้ครับ สามารถ walk in มาเยี่ยมชมได้จนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ที่ท่าเทียบเรือน้ำลึกจังหวัดภูเก็ต ก่อนจะเดินทางไปยังเมืองมุมไบประเทศอินเดีย แนะนำว่าควรสวมรองเท้าที่สบาย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนเรือ ทั้งนี้นอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตรับ high season แล้ว คาดว่าตลอดช่วง 5 วัน จะสามารถสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวครับ